ต่อไปครูจะให้นักเรียนพิจารณากราฟของฟังก์ชันต่อไปนี้นะคะเริ่มจากกราฟแรกนะคะ ไม่ได้บอกว่าฟังก์ชันนี้เท่ากับเท่าไหร่บอกแค่ว่า y เท่ากับ fx นะคะและเมื่อ x เท่ากับ a y จะมีค่าเท่ากับ l นะคะจากรูปถามว่า fa มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ fa ก็หมายถึง fx เมื่อ x เท่ากับ a เมื่อกี้ครูก็เพิ่งบอกไปว่าเมื่อ x เท่ากับ a y มีค่าเท่าไหร่คะ y มีค่าเท่ากับ l นะคะ คำถามต่อไปถามว่าลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a นะคะจากข้อสรุปที่เราได้เรียนมาเมื่อกี้เราสรุปกันไว้ว่าลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a เนี่ยจะมีค่าก็ต่อเมื่อลิมิตซ้ายกับลิมิตขวามีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นเราจะตอบคำถามนี้ได้เราจะต้องรู้ลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาแล้วพิจารณาว่ามันเท่ากันหรือไม่นะคะเรามาดูลิมิตซ้ายก่อนนะคะเมื่อ x เข้าใกล้ a ทางด้านซ้ายนะคะ อยู่ทางซ้ายนะคะตรงนี้ ถามว่า fx จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ทางซ้ายก็คือตรงนี้นะคะ โยงไปที่แกน y ก็จะมีค่าเข้าใกล้อะไรเหมือนกันคะเข้าใกล้ L เหมือนกันนะคะและเมื่อ x เข้าใกล้ a ทางด้านขวาล่ะ ทางด้านขวาก็ขยับจากตรงนี้มานิดนึงขยับจาก a มาด้านขวานิดนึงโยงขึ้นไป fx ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรเหมือนกันคะ เท่ากับ L เหมือนกัน นะคะเข้าใกล้ L เหมือนกันนะคะในเมื่อลิมิตซ้ายก็เท่ากับ L ลิมิตขวาก็เท่ากับ L ดังนั้นลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าไหมคะมันก็จะต้องมีค่านั่นก็คือมีค่าเท่ากับอะไรนั่นเองเท่ากับ L นั่นเองนะคะข้อนี้สอดคล้องกับตัวอย่างที่เราทำมาเมื่อกี้ก็คือตัวอย่างข้อที่หนึ่งข้อที่สองแล้วก็ข้อที่สามนะคะนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะคะในสามตัวอย่างนี้ ต่อไปนะคะพิจารณา กราฟอีกฟังก์ชันหนึ่ง จากรูปนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้กลวงและตรงนี้ตันนะคะแปลว่ามีค่าตรงนี้กลวงแปลว่าไม่มีค่านะคะจากรูป คำถามถามว่า เอฟ เอ เนี่ยมีค่าเท่ากับ L หรือไม่ เอฟ เอ หมายถึงค่า x เมื่อ x เท่ากับ a นะคะเมื่อ x เท่ากับ a กราฟค่า y จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราโยงไปแกน y จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งถามว่าเท่ากับ L หรือไม่ เท่าไหมคะ ไม่เท่า เราก็ตอบว่า ไม่ นะคะ ต่อไปคำถามที่สอง ให้พิจารณาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เท่ากับ a เมื่อ x เข้าใกล้ a นะคะ ซึ่งเมื่อกี้ครูก็ได้สรุปไปแล้วนะคะว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a จะมีค่าก็ต่อเมื่อลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางด้านซ้าย เท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางด้านขวา ดังนั้นเราต้องพิจารณาลิมิตซ้ายและลิมิตขวานะคะ เรามาดูเมื่อ x เข้าใกล้ a ทางด้านซ้าย จาก a อยู่ตรงนี้ขยับซ้ายนิดนึงค่ะ โยงดูค่า y นะคะ โยงดูค่า y อ่า ถามว่าค่า y เข้าใกล้อะไรคะ จะเห็นว่าค่า y เข้าใกล้ L เพราะฉะนั้นลิมิตซ้ายเท่ากับ L นะคะ และลิมิตขวาล่ะ a อยู่ตรงนี้ ลิมิตขวาขยับขวามานิดนึงนะคะ โยงลงไปดูซิ โยงขึ้นไปดูซิว่าจะตรงกับค่า y ที่ เท่าไหร่นะคะ จะเห็นว่าค่า y ก็เข้าใกล้อะไรเหมือนกันคะ เข้าใกล้ L เหมือนกัน ดังนั้นลิมิตซ้ายกับลิมิตขวามีค่าเท่ากัน ก็คือมีค่าเท่ากับ L นะคะ ดังนั้นจึงทำให้ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าเท่ากับ L นะคะ ข้อนี้สอดคล้องกับตัวอย่างที่ห้านะคะ นักเรียนสามารถกลับไปทบทวนตัวอย่างที่ห้าควบคู่กับกราฟรูปนี้ได้นะคะ เพราะมีลักษณะเดียวกัน ต่อไปกราฟอีกรูปหนึ่งนะคะ จากรูปนะคะ จะเห็นว่าที่ x เท่ากับ a เนี่ยไม่มีค่า y นะคะ ไม่มีค่า x และไม่มีค่า y นะคะ คำถามถามว่าจากรูป f(x) นิยามที่ x เท่ากับ a หรือไม่นะคะ คำตอบก็คืออะไรคะ ไม่ เพราะว่าเราไม่มีค่า x และไม่มีค่า y นะคะ เราก็ตอบว่าไม่ ต่อไปถามว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a เท่ากับเท่าไหร่ เช่นเดียวกันเราก็ต้องไปพิจารณาลิมิตซ้ายกับลิมิตขวานะคะ ดูลิมิตซ้ายก่อน เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางด้านซ้ายนะคะ a อยู่ตรงนี้ขยับซ้ายมานิดนึง โยงขึ้นไปนะคะ ดูว่าจะตรงกับค่า y เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ปรากฏว่า y เข้าใกล้อะไรคะ เข้าใกล้ L เพราะฉะนั้นลิมิตซ้ายเท่ากับ L และลิมิตขวาล่ะ เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางด้านขวา a อยู่ตรงนี้ขยับมาขวานิดนึง โยงขึ้นไปดู y นะคะ y ก็จะมีค่าเข้าใกล้อะไรเหมือนกันคะ เข้าใกล้ L เหมือนกัน ในเมื่อลิมิตซ้ายกับลิมิตขวา มีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็จะต้องเท่ากับ L นะคะ ข้อนี้สอดคล้องกับตัวอย่างที่สี่ ซึ่งนักเรียนกลับไปทบทวนได้นะคะ